ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดคันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Toyota Mini Reborn รุ่นใหม่ล่าสุดรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหารถยนต์ที่มีความหรูหรากระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ทันสมัยโตโยต้าได้สร้างชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องของความทนทานและการใช้งานที่คุ้มค่า และในรุ่นนี้ก็ยังคงสืบทอดจุดแข็งเหล่านั้น แต่เพิ่มเติมด้วยความหรูหราความพรีเมียม และความเป็นรถอนาคตที่สมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ก็ดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและล้ำยุค ตัวถังมาในสีเงินเมทัลลิกที่มีความเงางามระดับ high-end สะท้อนแสงได้อย่างหรูหราราวกับเพชรเม็ดงามที่ถูกขัดเกลา เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนผสมผสานกับความเฉียบคมที่พอดี ทำให้ภาพรวมดูทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix รุ่นใหม่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่สื่อถึงความล้ำสมัย ด้านหน้ารถยังมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สื่อถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจของ Toyota Mini Reborn รุ่นนี้ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ไหลลื่นต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงด้านหลัง กระจกข้างดีไซน์เพรียวบางพร้อมเทคโนโลยีกล้องดิจิทัลแทนกระจกมองข้างแบบเดิม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจบนท้องถนน มือจับประตูแบบซ่อนเข้าไปกับตัวถังรถ ทำให้เส้นสายตัวรถดูสะอาดตาและล้ำยุคมากยิ่งขึ้น ขณะที่ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดเต็มแถบที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง มอบภาพลักษณ์ที่แข็งแรงทันสมัยและชัดเจนในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก คือจุดที่สร้างความประทับใจให้ผู้โดยสารอย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวางกว่าที่คาดคิดสำหรับรถในขนาดนี้ เบาะหนังพรีเมียมดีไซน์ใหม่รองรับสรีระอย่างลงตัว พร้อมระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่แบบ Dual Screen เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อหน้าจอหลักสำหรับระบบ Infotainment ขนาดกว่า สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายในขณะที่หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงผลการขับขี่อย่างครบถ้วนชัดเจน ระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล เพิ่มบรรยากาศสุดหรูให้กับการเดินทาง อีกหนึ่งความโดดเด่นของห้องโดยสารคือการใช้ไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามความชอบ เพิ่มความรู้สึกหรูหราและสบายในทุกการเดินทาง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้น ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวหรือคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตในเมืองแต่ยังต้องการความอเนกประสงค์ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงถนนหรือเสียงเครื่องยนต์ถูกลดทอนจนแทบไม่รบกวนผู้โดยสาร ในด้านเทคโนโลยี Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก จัดเต็มทั้งระบบความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถได้เองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่จอดรถจำกัด เครื่องยนต์ของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลแต่ตอบสนองได้รวดเร็วเมื่อกดคันเร่ง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูงเช่นนี้ อีกทั้งยังสามารถขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในระยะทางสั้นๆ ซึ่งช่วยลดมลพิษและประหยัดค่าใช้จ่าย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงและเกาะถนนได้ดีแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองแม่นยำทำให้ควบคุมรถได้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น ประสบการณ์การขับขี่โดยรวมของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ถือว่าล้ำสมัยและมอบความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในแง่ของราคา Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท และอาจสูงสุดถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความหรูหราความประหยัดและความทนทานในแบบฉบับของโตโยต้าผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยความพรีเมียมและสมรรถนะ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ สรุปแล้ว Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความล้ำสมัยและความคุ้มค่าอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น ภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมหรือความประหยัดที่เหนือชั้นรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง คนรุ่นใหม่และครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง ใครที่ได้สัมผัสรับรองว่าจะต้องประทับใจและอยากเป็นเจ้าของอย่างแน่นอน การออกแบบของ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก นั้นไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจในแง่ความสวยงาม แต่ยังแฝงไปด้วยการคำนึงถึงอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ เส้นสายตัวถังและสปอยเลอร์หลังถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง กระจังหน้ามีระบบ Active Grille Shutter ที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง นี่คือรายละเอียดเล็กน้อยที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความใส่ใจของวิศวกรโตโยต้า ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ติดตั้งมาพร้อมระบบปรับตามทิศทางการเลี้ยวไม่เพียงแต่ให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพถนน แต่ยังช่วยลดการรบกวนสายตาของรถที่วิ่งสวนทางมา เทคโนโลยีนี้ทำให้การขับขี่ยามค่ำคืนมีทั้งความปลอดภัยและความสบายมากขึ้น ส่วนไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มแถบที่ยาวต่อเนื่องให้ภาพลักษณ์ล้ำสมัย ทำให้ทุกครั้งที่ขับในยามค่ำคืน Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ดูโดดเด่นกว่าใครบนท้องถนน นอกจากดีไซน์ภายนอกแล้วความสะดวกสบายในการใช้งานจริงก็เป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Smart Entry และ Push Start ที่ตอบสนองรวดเร็วเพียงแค่พกกุญแจรีโมทไว้ใกล้ตัว ระบบเปิดประตูอัตโนมัติแบบไฟฟ้าทำงานอย่างนุ่มนวลเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือเด็กที่ใช้งานสะดวกขึ้น ฝาท้ายยังมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Kick Sensor ที่เพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชนก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ทันที เพิ่มความสะดวกเมื่อมือเต็มไปด้วยสัมภาระ บรรยากาศภายในห้องโดยสาร Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความหรูหราแต่ไม่หวือหวาจนเกินไป เส้นสายเรียบง่ายสะอาดตาแต่เต็มไปด้วยความพรีเมียมวัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้และพลาสติกเกรดสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมเสียง โทรศัพท์และระบบช่วยเหลือการขับขี่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงที่มี เอ ไอ จดจำภาษาไทยได้แม่นยำผู้ขับสามารถสั่งการเพียงพูดเช่น เปิดแอร์ ยี่สิบสาม องศา หรือนำทางไปห้างสรรพสินค้าใกล้ที่สุด ระบบก็สามารถทำงานให้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเชื่อมต่อภายในรถยังมี Wi-Fi Hotspot ที่สามารถรองรับอุปกรณ์ได้หลายเครื่องพร้อมกัน เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลา รวมถึงระบบชาร์จไร้สายแบบ fast charge และช่อง ยู เอส บี-C ที่กระจายอยู่รอบคันทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้สะดวกสบาย ความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันระบบช่วยการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ รวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สาม ดี ที่สามารถหมุนมุมมองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกำลังดูจากโดรนลอยอยู่เหนือรถ นี่คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้นในการจอดหรือขับในพื้นที่แคบ ในด้านสมรรถนะรุ่นไฮบริดไม่ใช่ตัวเลือกเดียวที่โตโยต้าเสนอ Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ที่สามารถชาร์จไฟบ้านได้และวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนเมืองที่ใช้งานระยะสั้นๆในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อออกเดินทางไกลก็ยังสามารถใช้เครื่องยนต์ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด สำหรับการขับขี่จริง Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่สมดุลระหว่างความสบายและความสนุก พวงมาลัยแม่นยำเบรกมั่นใจการเร่งแซงทำได้อย่างราบรื่นเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานประสานกันได้อย่างเนียนจนแทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนโหมด ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ขับนุ่มแต่ไม่ยวบจนเกินไป เกาะถนนได้ดีทั้งในเมืองและถนนนอกเมือง โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมรุ่นนี้ใช้วัสดุรีไซเคิลหลายส่วน เช่นพรมปูพื้นทำจากเส้นใยที่ได้จากขวดพลาสติกรีไซเคิล พลาสติกบางส่วนในห้องโดยสารมาจากการผลิตที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะยังช่วยให้การใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือหนึ่งในความพยายามของโตโยต้าที่จะเดินหน้าเข้าสู่ยุคคาร์บอนนิวทรัล ราคาที่โตโยต้ากำหนดไว้ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ สาม หรือ Nissan Kicks Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก โดดเด่นกว่าในแง่ของดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่จัดเต็มและความเชื่อมั่นในแบรนด์โตโยต้าที่คนไทยให้การยอมรับมายาวนาน ประสบการณ์หลังการขายยังเป็นอีกจุดที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจโตโยต้า มีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาได้ง่าย และบริการหลังการขายที่ได้มาตรฐานโตโยต้าแคร์รุ่นใหม่นี้ยังมีบริการตรวจเช็คฟรี ห้า ปี และการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปี หรือ สองแสน กิโลเมตรทำให้ผู้ที่ซื้อมั่นใจได้ว่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแอบแฝง Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความลงตัวระหว่างเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มันเหมาะทั้งสำหรับคนโสดที่ต้องการรถหรูขนาดกระทัดรัด ครอบครัวเล็กที่ต้องการความปลอดภัยและความอเนกประสงค์ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มองหารถคันที่สองที่เน้นใช้งานในเมืองแต่ยังดูดีและพรีเมียม หลายคนมองว่า Toyota Mini Reborn สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในตลาดเมืองไทย เพราะนอกจากรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแล้ว ยังมาพร้อมความคุ้มค่าสมรรถนะและบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้โตโยต้าไม่ได้แค่สร้างรถยนต์แต่กำลังสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง